อะไรค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพวกเราจาก
ค่ะ
ภาพยนตร์นะฮะหนังเรื่องนักฆ่าไร้เงา The Invisible Cop นะครับผม
ค่าไรเงา
ค่ะ
ผมไต้ฝุ่น กนกฉัตรครับ
ค่ะเมทัลสุขขาวค่ะ
อืม
สวัสดีครับผมหนุ่ม คงกะพันครับผม เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ผู้จัดนะครับ
นี่
ว้าว
นี่
นี่
ผมนะบอมนะครับอัศจรรย์สัตกวิทย์เป็นผู้กำกับครับ
อ่
นี่
นะ
น้าบอมเลยนะ
า
นะบอม
โอเคค่ะให้พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนักฆ่าไร้เงาหน่อยค่ะมันเป็นภาพยนตร์แนวไหนคะตลก comedy เลยไหมคะ
โอ้ไม่เป็
ไม่ไม่ค่ะ
โอ้โห
นแอคชั่นเลยนะ
ไม่
ให้
ครับ
ใช่
พระเอกเล่าดีกว่า
อ่า
ดูความเข้มของ
ให้
อ่า
พวกเราซะก่อน
ไต้ฝุ่นเล่าไต้ฝุ่นเล่า
ครับก็เป็นแอคชั่นเลยครับผมก็เป็นหน่วยเกี่ยวกับหน่วยอรินทราชครับผมแล้วก็เกี่ยวกับ
นี่
ความถูกต้องที่
ดูเท่มากเลย
อะไรนะฮะ
ดูเท่มากเลยค่ะ
เท่เท่มาก
เท่จริง
เอาจริงๆไม่เคย ได้เล่นหนังบู๊อะไรที่แบบโหดขนาดนี้มาก่อนนะพี่บอม
ไม่รู้สึก
สนุกสนุกมากครับ
ก็เป็นเรื่องราวของหน่วยอรินทราชนะครับอย่าง
ครับ
ไต้ฝุ่นเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในหน่วยอรินทราชแต่ว่าก็มีเรื่องราวของมิตรภาพความรัก
ครับ
นะครับมีพระเอกอีกคนหนึ่งก็คือไนกี้
ใช่
นะครับมีน้องนางเอกอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้คิวไม่ได้เสียดายเนาะ นะฮะน้องมิ้ง
น้องนิ้ง
นะครับก็ไม่ได้มาแต่ว่าเนี่ยเรื่องราวความรักของทั้ง4คนเนี่ยเขาก็จะอยู่ในหน่วยเดียวกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยระหว่างมิตรภาพเพื่อนหน้าที่จะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องติดตามวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ 26
อาทิตย์นี้
ใช่ครับ
ครับ
อืม
26 นี้นะครับเวลาบ่าย 2:20
บ่าย 2:20
นะครับก็มีทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับเป็น MONO29
ใช่ ที่ช่องโมโนเลยก็คือช่อง29เนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ครับแล้วก็แอปพลิเคชัน Mono
ค่ะค่ะ หรือว่าจะดูในแอป
ใช่ MONO29 หรือว่า
อ่า
MONOMAX
อืม
พร้อมกันเลยวันที่ 26 นี้ครับ
เป็นหนังที่ทันสมัยมากจริงๆเราถ่ายกันนานมากเลยนะแต่พระเอกเนี่ยใส่แมสตลอด
ใช่
เพราะว่า
เหมือนเราจะรู้
ช่วงไม่ช่วงนั้น
เหมือนเราจะรู้
มัน
คือใคร
เป็นช่วงนั้นมันเป็นช่วงฝุ่น PM
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าจะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก่อนโควิด
ปลอมตัว
หยอกกัน
ปลอมตัว
เขาเนี่ยเป็นหน่วยนินทราช
อืม
แต่วันหนึ่งเนี่ยเกิดความผิดพลาด
ใช่
ทำให้ต้องลาออกจากหน่วยแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรต้องลาออกจากหน่วยด้วยความจำใจ
อืม
อ๋อช่วง
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย แบบเขาเป็นอรินทราชใช่ไหมครับทำตามหน้าที่แบบรักษากฎความถูกต้องไปปราบคนร้ายแต่ตหลังเนี่ยมีความผิดพลาดนิดนึงแต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไรทำให้เขาต้องออกจากหน่วย นะครับแล้วก็ไปเป็นกลุ่มนักฆ่าไร้เงาก็คือทำงานให้กับองค์กรลับของรัฐบาล ที่ จะไม่มีตัวตน ไร้ตัวตนไม่มีหน้าที่คือเหมือนตายไปแล้วจากโลกอ่ะไม่มีบัตรประชาชน
ใช่ครับ
นะครับเวลาไปไหนก็ต้องเอาแมสปิดหน้าไว้
เป็นคนต่างด้าว
ไม่ ให้คนจำได้ บังเอิญ เกิดโควิดพอดีกระแสเรื่องนี้ไปดังที่เมือง
พอดีครับ
อินเทรนด์
นอก
ดูอินเทรนด์มาก
แน่นอน
ครับผม เลยแบบสร้างโควิดขึ้นมาเพื่อให้แบบโอ้โห
สร้างโควิดขึ้นมาเลยเหรอคะ
ใช่
ใช่
หลังจากนี้จะได้ใส่แมสกันป้องกันตัว่
ใช
นะฮะเดี๋ยวพี่บอมเล่าบ้างเรื่องนี้มีความยากง่ายไงกำกับ
ก็จริงๆแล้วมันยากตั้งแต่เริ่มคิดแล้วครับเพราะว่าหนุ่มเขาอยากได้โปรเจกต์ที่มันๆใหญ่ๆสนุกๆอะไรเงี้ยก็เลยคิดเรื่องนี้มาพอทำมาก็คืออย่างแรกหนึ่งเรื่องของความพระเอกก่อนโชคดีที่เราได้พระเอกสองคนก็คือไต้ฝุ่นกับไนกี้มาอึดถึกทั้งคู่นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องใช้ความถึกความอึดนะ
อืม
นักมวยทั้งคู่ไงไต้ฝุ่นกับไนกี้เป็นนัก
เพราะว่
ดูกล้าม
มวย
าคือเขาต้องใส่ชุดอรินทราช
ซะก่อน
เออ
หรือเวลาที่ไม่ใส่ชุดอรินทราชก็ต้องใส่หน้ากากแล้วมันมีคิวบูแอคชั่นเนี่ยอยู่ในอากาศร้อนๆเนี่ยคือประทับใจมากเลยคือวันแรกที่เปิดกล้องที่เขาต้องต่อสู้กับ
เดวิด
อาชญากรอ่ะเล่าฉากนั้น
โอ
ใช่ท่านดูด้วยท่านจำได้
นะโหด้มากอ่ะ
ใช่ ฉากนั้น แบบว่ามันสนุกมากเลยนะฮะแล้ววันนั้นอ่ะเหมือนเป็นวันที่ตรงกับวันที่เมืองไทยอากาศร้อนที่สุดด้วยผม
ร้อนที่สุด
ใช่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 
ใช่ 40 กว่า
แล้วจำได้ไต้ฝุ่นใส่ทุกอย่างปิดตัวเองหมดเลย
ใช่
ใช่ในห้องเนี่ยห้องประมาณเนี้ย
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์
ไม่มีแอร์ห้องประมาณนี้มีควัน
ค่ะ
เป็นตึกร้าง
เป็นตึกร้างแล้วมีควันเต็มห้องมีหน้ากาก
กันพิษ
กันพิษมีแมสมีถุงมือมี hood
อือหือ
แล้วต้องซ้อมคิวแล้วก็ต้องอัด
ด้วย
และคิวบูแบบ
หนักๆคิวบู
ใช่
ยิ่งใหญ่นะคิวบูเราไม่ได้
เป็นคิวบูระดับฮอลลีวูดนะเพราะว่าเด
ใช
โอ้
่
วิดเป็นแฟนพี่ห
อ่า
ญิงแอร์แล้วเขาทำพวกหนังฝรั่งมาแล้วเขาคิวบูแบบโหดมาก
ใช่ คุณเดวิด ท่านจำได้ ใช่
ไต้ฝุ่นต้องถ่ายให้เสร็จภายใน 11 โมงเพราะพี่หนุ่มในฐานะโปรดิวเซอร์เนี่ยต้องคุม
บ้าไปแล้ว
ต้องมีเวลาด้วย
เวลา เอาต้องคุมเวลาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคิวจะเกิน
จำกัดด้วยเวลาอีก
เดี๋ยวเราจะเกินงบ
ไม่แต่ชอบเขาอย่างหนึ่งตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุที่โดนเข้าหน้าเขาเลือดออกที่จมูกอ่ะแล้วไต้ฝุ่นเขาไม่ยอมหยุดอ่ะเออเนี่ยแบบรู้สึกประทับใจมากเลย
เออ โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่
สปิริตนักแสดง
สปิริต
อืม
อุ้ยแต่สนุกครับคือผมพอเราได้เล่นแล้วเราอินเงี้ยครับแล้วก็ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลยของเรื่องนี้ก็คือวิธีแอคชั่นนะครับคิวบูอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นแบบ
ครับ
ใช่ทุกคน
หนึ่งสองสามหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ
ไม่เลย
มันจะเหมือนเราต้องบูจริงๆอะฮะมันจะไม่แบบอ้าเอออะไรเงี้ยมันจะแบบสู้กึ่งกึ่งยูยิสูเลยก็ว่าได้แบบ real ๆแบบ
เรียวเรียว
real ๆแบบ โอ้มันสนุกมากครับคือ
มันต้องดูอ่ะ
ใช่ยิ่งฉากนี้จะอยู่ใน trailer อยู่ใน teaser ที่ได้เห็นนะครับผมแบบโหพอตัดออกมาเนี่ยแบบ
ภาพสวย
โห สวยสวยสวยมากเลย
คือเหมือนเป็นเกียรติที่แบบเราได้ร่วมงานชิ้นนี้จริงๆ
โอ้
ใช่
น้องใหม่น้องใหม่เป็นไงบ้างเนี่ยมาเจอเรื่องแรกแล้วหล่อเลย
โอ้โห โห คนนี้เหรอคะอืมจะเป็นลมค่ะ
<laughs> นี่ก็อลินทราช
อันนี้เรียนทาระ
ในชุดอลินทราชเหมือนกัน
โอ้โหตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยเออคงถ่ายอุ้ยถ่ายหนังดีอะไม่เคยถ่ายใช้คิวน้อยดี
ไม่ถึง พอเล่นเล่นเรื่องนี้ปุ๊บท้อถึงจะแต่งงานเลยอะ
คิดในใจ โอ้โห
กลางเรื่องเลยอะ
อันนี้คือจบก่อนงานแต่งใช่ไหมคะถ่ายเสร็จถ่ายจบก่อนหรือเปล่า
ยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเลย
วันที่ถ่ายอยู่ยังไปแต่งงานอยู่เลยแล้วแต่งเสร็จรีบวิ่งมา
ใช่ไหมใช่ไหมหนูคิด
รีบวิ่งมาถ่ายตอนเย็นอ่ะ
ตอนหนูพูดเลยนะตอนแรกอะที่เขาติดต่อมาหนูคิดใจเอ้ยดีว่ะเราชอบเป็นผู้หญิงเท่อยู่แล้วเพราะเรามีความแบบอยากแมนแมนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยได้เท่แน่เลยว่ะเอ้ยคิวก็ไม่เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยหนังคือมันไม่เหมือนละครถูกไหมคะเพราะละครเนี่ยมันยาว
เดี๋ยวนะ ไม่จริง อยากเป็นแมนไม่จริงมาขอพูดก่อน
ไม่ไม่อย่าพึ่ง
ไม่ จริงไม่จริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเลยจะเมาให้ฟัง
ไม่หนู act art หมายถึงว่าอยากจะดู cool ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาถึงหน้างานโอ้โหแทบจะไม่ไหวอะพูดจริงๆว่ามันหนักมากจริงๆแบบคือมันไม่ได้หนักเท่าที่เราคิดไว้อะคือมันหนักไปแบบคูณ10
เท่จริงเท่จริง
คูณ 10เข้าไป
แล้วก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเพราะว่าเราแบบตั้งใจมากแล้วตอนที่เราไปซ้อมนะไปซ้อมถึงที่ที่ stunt เขาซ้อมเลย
อืม
ร้อนไม่มีแอร์คือแบบหน้านี่แดงจะแตกแล้วอะก็คือแบบเหมือนทุกอย่างเราเต็มที่
มันร้อนมาก
เล่นจริงเจ็บจริง
มาก
เล่นจริงจริง
เล่นจริงเจ็บจริงใช่ค่ะ
พี่โดมเกือบไม่มีเจ้าสาวแล้ว
เกือบ
เหมือนเป็น
พี่โดมบอกน้องระวังนะ <laughs> เพราะเอฟเฟกต์ด้วยท่านเกือบโดนเอฟเฟกต์วันนั้นท่านจะมาว่าแบบ
อืม
ในซอยที่ว่า และคือประเด็นคือเราเป็นผู้หญิงที่เราไม่เคยถือปืนมาก่อนแล้วเราต้องถืออูซี่อ่ะคือผู้ชายเขาจะรู้ว่าอูซี่พอเราไปเล่าใครผู้ชายทุกคนว้าวหมดโหท่านถืออูซี่เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก
โห
อูซี่คือปืน
เหรอวะ คือปืนที่แบบ
ชื่อปืนชื่อปืน
ปืนที่มันแรงแล้วก็มัน
หนักแรงป
ปืนกลปืนกลมือ
แน่น
ืนสงคราม
ของจริงใช่ไหมคะ
อาวุธสงคราม
เขาใช้ของจริงที่ไม่มีกระสุนนะคะเป็นกระสุน
เป็นกระสุนแบงค์
blank ที่มีประกายไฟออกมาแต่ว่ากระสุนเนี้ยไม่เป็นอันตรายอยู่แล้ว
แต่ว่าปืนเป็นปืนจริง
เป็นปืนจริงแล้วเราก็ไม่เคยยิงคือผู้ชายเขาอาจจะเออเล่นบีบีกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เออคิดว่าเราคงเท่ๆไปโอ้โหน่ากลัวมากคือหนูแบบคือหนูกลัวมากหนูพูดจริงว่าหนูไม่กล้าทำแต่ด้วยหน้ากองอะค่ะคือแบบพ่วงกับก็แบบโอ้โหมันดึกแล้วอะไรเงี้ยหนูก็แบบต้องยิงอะแล้วคือประเด็นคือหนูต้องยิงแล้วหนูต้องวิ่งถอยหลังอะ
ใช่ โอ้โห ทำไมบังคับนักแสดงอย่างนี้
วันนั้นหนูวิ่งถอยหลังแล้วแบบ
ใช่
โอ้โห
เฮ้ย ทำ
จะเล่า
ตาย
ยังไง
ให้ฟังไม่ใช่วันนั้นน่ะประทับใจมากมันนี่
ตายตายตาย
นี่
เออ
เอาแล้วไปแล้ว
คือ จะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นประทับใจมากเพราะว่าตอนแรกอะเมทัลมาใหม่ๆเอาตั้งแต่วันแรกเลยดีกว่า
ไม่ได้อ่ะ
วันแรกที่มาเจอเมทัลเนี่ยพอเดินเข้าไปปั๊บวันแรกที่แบบว่า fitting เนี่ยเห็นเมทัลนั่งอยู่อะแล้วก็ติดขนตาแล้วก็นั่งแต่งหน้าเองเนี่ยเริ่มตกใจ
จะทำได้ไหม
ตายแล้วจะไหวไหมเนี่ยเพราะว่าแบบว่านางบอกว่าแบบเดี๋ยวคุยกับช่างแล้วพี่หนูคุยกับช่างแล้วพี่แล้วหนูขอทำหน้าเอง เราก็ตายแล้วเมทัลจะไหวแบบว่าเสร็จปั๊บก็อ่ะยอมให้เมทัลทำแต่งหน้าเสร็จก็มาขนตาเด้งมาเลยมาถึง fitting ยืนเสร็จปั๊บ
ขนาดนั้น
เราก็ดูเสร็จ
พี่บอมอ่ะหนูเป็นคนบอกหนูไม่อยากได้ขนตาเยอะ
อ่ะเสร็จปั๊บพี่ก็เลยบอกว่าเมทัลเดี๋ยวนะคืออธิบาย character น้องฟังว่าเอมมี่ในเรื่องบทมันเป็นอย่างนี้นี่ต้องเป็น character มันต้องเนี่ยคือเป็นอรินทราชคือไม่ห่วงความสวยจะต้องไม่มีขนตรงขนตาเมทัลก็ยืนอึ้งไปนิดนึงเงียบ อ่ะก็ได้ถอดแต่สิ่งที่ประทับใจก็คือพอวันเปิดกล้อง เมทัลมากองถ่ายแต่งตัวเสร็จไม่แต่งหน้าเลย คือแต่งบางมากเหมือนแทบไม่แต่งเลยคือน้องแบบเข้าใจมาก get character เราก็รู้สึกแบบว่าไม่น่าเชื่อตอนแรกเรามองเมทัลว่าน่าจะทำงานยากอ่ะเพราะดูแล้วแบบน่าจะแบบดูเป็นคุณหนูน่าจะติดนู่นนี่อะไรเงี้ยคือน้องทิ้งหมดเลยอ่ะแล้วก็หลังจากวันนั้นน้องก็แบบเป็นเอมมี่ที่แบบอย่างที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
หน้าสด
ใช่แล้วก็ซ้อมคิวบูอะไรก็เต็มที่ที่สำคัญคือจะยืนอยู่ข้างเราตลอดเวลาแล้วก็เต้นตลอดเวลาแล้วบอกว่าจานหนูอยู่นิ่งไม่ได้หนูอยู่นิ่งไม่ได้หนูต้องเต้นหนูต้องยืนตรงหนูต้องทำอะไรสักอย่างหนูเป็น hyper <laughs> แล้วก็ไม่แต่ที่ชอบอ่ะก็คือวันที่ในซอย
โอ้โห
ในซอยนั้นหนูว่ามันโหด
มันเท่มากอ่ะมันเท่มากจริง
คือก็มีหลายคนอ่ะก็มีหลายคนเขาก็บอกว่าเนี่ยเมทัลยิงปืนไม่ได้หรอกมันยิงไม่ได้หรอกเพราะน้องตกใจกลัวปืนเสียงปืนมากผมก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเมทัลส่งบอกเมทัล เนี่ย มีหลายคนนะเขาบอกว่าเมทัลอ่ะทำไม่ได้หรอก คือไม่สามารถจะถือปืนอูซี่แล้วยิงได้ให้ออกมาแบบดูดีได้หรอก แต่พี่เชื่อว่าหนูทำได้ และหนูจะทำได้ดีด้วย แล้วเขาก็ฟังอะไรนั้นเขาก็แบบ ยิงรัวเลยคือไม่มีภาพเมทัลที่กลัวเกิน
ๆถอยหลังด้วยนะ
ถอยหลัง
คือไม่รู้ว่า
แค่ถอยหน้าก็ไม่ไหวถอย
ในหูมีอะไรอุดอยู่เปล่าไม่รู้แต่ว่ายิงรัวเลยอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณเมทัลนะคะ
ขอบคุณพี่บอมเช่นกันค่ะ
ต่อ
ใช่ครับ
ใช่
ถือเป็นชิมลางบทบู๊เรื่องแรกเลยหรือเปล่า
คือมันไม่ใช่บูแบบละครด้วยดิมันไม่ใช่บูแบบ
ภาพยนตร์
ตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่อันนี้คือปังปังหนูแบบหนูคิดในใจว่าเอาแล้วเจอของจริงแล้วแล้วพอตัดต่อออกมาเราก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจมากว่าเฮ้ยนี่มันเท่มากนะมันเป็นแบบคิวบูที่แบบคนไทยจะพูดตลอดอะว่าแบบ
มันเรียลอ่ะ
เฮ้ยบูเมืองไทยไม่โอหรอกใดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเรื่องเนี้ยเราอยากให้ดูจริงๆแบบอยากให้เป็นกำลังใจให้กับแบบทีมงานแล้วก็วงการหนังเมืองไทย
ต้องเจออย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
อารมณ์เหมือนดูหนังฝรั่งฝรั่ง
อารมณ์โอ๊ยฝรั่งเขาก็เราทุกคนเรารู้แหละว่าฝรั่งเขาเก่งมากแต่เราทำได้ขนาดเนี้ยก็อยากให้ดูว่าทุกคนแบบเออประทับใจไหมแล้วก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับแบบเนี่ยพี่ผู้กำกับหรือที่ทุกคนที่อยากจะแบบรังสรรค์งานดีๆออกมาทุกคนเขาก็ตั้งใจหมด
โอ้
ใช้คำว่ารังสรรค์ด้วยคืออย่างนี้
นะคะ
<laughs> ดีมาก คือไม่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่เรื่องคิวบูอย่างเดียวอย่างเมทัลกับไต้ฝุ่นเนี่ยมาเจอเราถ่ายคือเราถ่ายแบบหนังด้วยนะหนุ่มนะเราไม่ได้ถ่ายแบบละครเราไม่ได้สวิตช์เราถ่ายแบบ
เก็บยาว
ออฟไลน์อ่ะ3กล้อง2กล้อง3กล้องเก็บ 3-4 ทีอย่างเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบนักแสดงต้องเล่นซ้ำเยอะมากคือถ้าเป็นแบบว่าเป็นฉากซีนธรรมดาเล่นซ้ำ 2-3 ทีก็เหนื่อยแล้วนะหนุ่มนะแต่ถ้าเกิดเป็นแอคชั่นเนี่ยต้องซ้ำกี่ทีคิดดูเอาเองแล้วกันให้เป็นหนุ่มเล่า
ก็นั่นแหละครับก็จริงๆพวกเราตั้งใจทำงานกันมากนะครับในฐานะโปรดิวเซอร์ก็จริงๆภาคภูมิใจที่งานออกมาแล้วแบบมันสมบูรณ์ แต่ก็จริงๆแล้วในฐานะโปรดิวเซอร์ทางด้านการทำงานเนี่ยผมถือว่าผิดพลาดนะเพราะทำเกินงบ
เกินทุกเรื่องไม่ทุกเรื่องทำกับหนุ่มเกินทุกเรื่องไม่เคย
จริงๆหน้าที่ของผมเนี่ยคือต้องบริหารจัดการให้มันเหลือ
คุมงบ
แต่นี่ใช้เกินทุกทีนะครับแต่ก็เป็นความสนุกแล้วก็ความภูมิใจก็คือเราก็จะไม่ปล่อยให้งานออกมาไม่ดีนะครับก็เพื่อเพราะนักแสดงทุกคนก็โอ้โหอุตส่าห์มาทุ่มเทนะครับนักแสดงในเรื่องทุกคนเนี่ยเล่นดีหมดตอนแรกก็บอกกับพี่บอมว่า เป็นห่วงที่สุดคือเมทัลกับมิงเพราะว่าใหม่
ใช่ใช่
แต่ว่าพอออกมาโอ้โหเป็นธรรมชาติแล้วดีมากและที่สำคัญนะครับนักแสดงชายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับไต้ฝุ่นไนกี้พี่เบิร์ดนะผู้พันเบิร์ดโอ้โห ผู้พันเบิร์ดนี่
เป๊ะมากบท
เปี้ยะ
หนูจะบอกพี่หนุ่มหนูอยากบอกว่าเวลาหนูเล่นอ่ะหนูเก่งมากเลยอ่ะหนูเล่นกับผู้พันอ่ะ
นะครับอยากให้ดูผลงานเขา เนอะ ทำการบ้านมาตั้งใจขนาดแกก็จะถ่ายและจะถ่ายงานทีเนี่ยต้องทำหนังสือขออนุญาตเพราะแกเป็นข้าราชการ
ว้าว
ไม่ใช่ว่าจะลากันง่ายๆนะฮะแกเป็นทหารเพราะนั้นเนี่ยต้องทำหนังสือเรื่องวันลาวันอะไรก็ไม่ได้ง่ายนะครับแต่ผู้พันเบิร์ดเนี่ยทำการบ้านดีมากนะครับแล้วก็อีกคนนักแสดงที่ต้องให้เครดิตก็พี่วิทย์
อืม ค่ะ
เล่นดี
นี่นะ
ดีมาก
พี่วิทย์คุณบีมสรัญยูทุกคนน่ะ
พี่ต๊อบก็เล่นดีพี่ต๊อบก็เล่นดี
เล่นดีพี่ท็อป
ขวัญใจชุมนุม
นะครับนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้คือเราเลือกมาตรงกับ character แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบเล่นเต็มที่แล้วก็พยายามเล่นให้แตกต่างจากที่ตัวเองเคยเล่นนะอย่างพี่วิทย์เขาเป็นโจรเขาก็พยายามมี character สร้าง character ให้มันต่าง
พี่วิทย์นี่มีคนชมเยอะนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอ พี่วิทย์เนี่ยครับมีคนชมเยอะนะพอคนดู trailer ดูอะไรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพี่วิทย์เล่นไม่เหมือนตอนเล่นละครกับผมเลยคือผมเจอนักแสดงคนอื่นนะเนี่ยพี่วิทย์ทำไมปกติเล่นละครจะเสียงเล็กๆแต่ทำไมพอเล่นนี่ดูแล้วแบบมี look ดูใส่เสื้อดูภาพแล้วมันแตกต่างอะไรเงี้ยมันก็มีคนค่อนข้างที่จะชมเยอะอะไรเงี้ยผมก็ดีใจนะที่ว่าสามารถที่แบบคือ คุยแชร์ไอเดียเขาแล้วพี่เขาสามารถถ่ายทอดตัวหนังสือที่เราเขียนออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็คือผมก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือผมชอบ นักแสดงทุกคนที่เล่นในเรื่องนี้เพราะว่ารู้สึกว่าทำงานแล้วมีความสุขนะครับเพราะว่าทำแล้วแบบว่าเรารู้สึกอยากจะทำต่อจริงๆเรื่องนี้น่าจะเป็นซีรีส์ยาวเนาะ
พี่เบิร์ดเนี่ยทำให้พวกเราอินกันมากนะไต้ฝุ่นก็โหอินมากเขาจะมีบททั้งบู๊ดราม่านะดราม่าร้องห่มร้องไห้หรือแม้แต่ไนกี้ที่เขาพลิกนะ เขาเล่นเรื่องนี้ดูเหมือนจะร้าย
อ่ะ
โหแล้วก็เล่นได้ดี
อย่าพูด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 เดี๋ยวคน
เหมือนจะ
ไม่บอก
รู้
อ๋อ
เหมือนจะ
ต้องดูจริงๆอ่ะ
ต้องดูนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวให้พระเอกนางเอกฝากหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ ฝากหนังนะครับเรื่องนักฆ่าไร้เงานะครับ The Invisible Cop นะครับผมก็ เราก็ถ่ายทำกันมาเราตั้งใจกันมากแล้วก็อย่างที่ได้ฟังพวกเราพูดนะครับคือเราใส่ใจทุกรายละเอียดแล้วก็ทำอย่างเต็มที่มากแล้วผมเชื่อว่าอยากให้คนไทยเนี่ยเสพ ผลงานของคนไทยด้วยกันแล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยหนังไทยเนี่ยก็ไม่ได้แพ้ต่างชาติเลยเพราะเราก็ตั้งใจทำกันมากเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันอยากให้เห็นมองอะไรใหม่ๆที่เราอยากจะถ่ายทอดด้วยนะครับ
จริงค่ะ
แล้วก็เรื่องแอคชั่นหรือเรื่องความเข้มข้นในเรื่องนี้ รับรองคือถ้ามี10คะแนนนี่คือเอาไป100อ่ะผมบอกเลย
โอ้โห ขอบคุณต้องตบมือตัวเองด้วยนะต้องตบมือตัวเองด้วยนะ
จริงๆโอ้ตรงนี้
เดี๋ยวขอย้อนถามไปนิดนึงค่ะคือเราต้องถามใครดีพี่หนุ่มเนอะ
ครับ
ได้หมดฮะ
นักฆ่าไร้เงาอะค่ะมันคือมันมีที่มาที่ไปอะยังไงอะค่ะทำไมถึงกลายมาเป็น
ก็จริงๆจริงๆพี่หนุ่มมีเรื่องนี้อยู่แล้วพี่หนุ่มก็
นักฆ่าไร้เงา
เอามาปรับแล้วก็เลยส่งให้พี่บอมบอกเฮ้ยพี่บอม เราทำเรื่องนี้กันไหม นะครับแล้วก็พี่บอมก็เอาไปปรับจนแบบเรื่องดีกลมกล่อม
มันมาจากไหนล่ะคะจากประสบการณ์เราเคยเจอเราพบเห็นอะไร
ก็คิดพล็อตนี้ขึ้นมา
อ๋อ
ก็สร้างมันขึ้นมาว่าเฮ้ยตัวละครจริงเราชอบทางแอคชั่นเราอยากได้พระเอกที่แบบ แบบอยู่ในหน่วย
เท่ๆ
ในหน่วยงานคือจริงลึกๆแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าในสังคมมีความไม่ยุติธรรมอยู่แล้วบางคน คนบางกลุ่มเนี่ยกฎหมายจัดการไม่ได้ เราแอบคิดเราเคยแอบฝันนะว่า คนบางคนแบบเกเรอ่ะโกงอ่ะ
เขาก็ยังอยู่
นิสัยไม่ดีอ่ะทำไม
อ่า
ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมมีชีวิตที่ดีหรือว่า กฎหมายทำอะไรไม่ได้อ่ะเป็นคนที่แบบกฎหมายทำอะไรไม่ผิดแล้วก็รู้นะว่าไม่ดีอะไรเงี้ย มันน่าจะมีคนใครสักคนหนึ่งนะหรือหน่วยงานหนึ่งนะที่แบบ
เราก็เอามาใส่ตรงนี้
ก็
อืม
ทำในเมื่อกฎหมายทำอะไรไม่ได้
ก็ต้องมีอย่างนี้
อ่า
ก็ต้องมีอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็เลยคิดขึ้นมาเป็นไอเดียเริ่มต้นจากตรงนี้แล้วก็ก็มาคุยกับพี่บอมก็ปรากฏว่าเฮ้ย
ต้องมีนักข่าวไร้เงา
พอมาเป็นภาพยนตร์เป็นหนังเนี่ยก็ควรจะมีเรื่องรัก เรื่องพระเอกนางเอกแบบสอดแทรกเข้าไปโจรผู้ร้ายเป็นใครดีก็เป็นคนที่เคยทำให้ประเทศไทยแบบชอกช้ำไหมคนที่เคยมา
อืม
วางระเบิดพระพรหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เอากลุ่มคนที่แบบ
อ่า
เคยก่อเหตุไม่ดีอะไรเงี้ยนะฮะมาแล้วก็คุยกับพี่บอมพี่บอมบอกเฮ้ย หนุ่มก็อย่างนี้สิอย่างนี้สิก็ช่วยกันจนสุดท้ายพอปรับมาแล้วแบบเฮ้ยลงตัวก็โมโนก็ชอบนะครับแล้วก็เลยคัดหาตัวละครแล้วก็เลือกนักแสดงกันมา
เหมือนมันมีการ
มันเริ่มต้นจากตรงนี้
ค่ะเหมือนมันมีการอ้างอิงเกี่ยวกับหน่วยงานที่มีอยู่จริงเนอะอย่างนี้ต้องขออนุญาตต้องอะไรอะไรแบบนี้
อืม
ก็
อย่างเป็นทางการ
เราทำหนังสือเป็นทางการหมดแล้วครับแต่จริงๆแล้วเราไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยจริงแล้วเราก็เชิดชูเกียรติยศของเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
ค่ะ อืม
ดีหมด
อืม
นะครับแล้วคนที่ไม่ดีหรือคนที่เป็นคนร้ายเนี่ยก็ได้รับโทษอย่างสาสมก็คือในเรื่องก็จะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้ายาหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มีจุดจบที่ไม่ดีนะครับเรื่องมันก็จะบอกแล้วว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงาน
อืม
ด้วยความตั้งใจรักษากฎหมายนะครับหน่วยอรินทราชที่เราเอ่ยถึงเนี่ย
อืม
ก็เป็นหน่วยที่แบบโอ้โหทำเพื่อประชาชนอยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าดูจริงๆถ้าสังเกตดีๆเนี่ยในเรื่องเนี่ยตัวบุคคลตัวร้ายเนี่ย เกือบจะมีตัวตนอยู่จริงด้วยนะ
อ่า
อืม ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
แต่
แต่ว่าเลี่
ไม่ เลยอะ
ยงชื่อซะแบบว่าไกลเลย
อ่า
ทีแรกเลี่ยงใกล้มากจนพี่บอมบอกเฮ้ยหนุ่มอย่าเลย
กลัวดราม่าไหมคะ
เดี๋ยวเรามีปัญหา
เออ
อะไรเงี้ย
ค่ะกลัวมีดราม่าบ้างไหมคะเพราะว่ามันแบบตัวละครเหมือนจะมีอยู่จริงอะไร
ให้ผู้กำกับเล่าบ้างเพราะว่า
<laughs> ยื่นใหม่ฮะ
อ้าวทำไมไม่พูดเอง ไม่หรอกครับคือจริงจริงๆแล้วเนี่ยเราอ่ะผมกับหนุ่มอ่ะชอบ ทำหนังทำละครซีรีส์อะไรแนวนี้อยู่แล้วตั้งแต่เมื่อก่อนเราทำกันมาทีมล่าสุรชนเนาะเราก็มีความคุ้นเคยกับการที่เราไปติดต่อกับหน่วยงานตำรวจ
อ่า
แล้วคุยอะไรเงี้ยเราก็ดีใจว่าตั้งแต่ตอนทำครั้งที่แล้วเนี่ยทางหน่วยงานตำรวจเขาก็ให้ความร่วมมือดีมากเราทำออกมา ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีอาจจะมีมุมดราม่าบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ไม่มีหรอกไม่มีทางที่คนเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้คน ทั้งร้อยคนทั้งล้านคนชอบมันเป็นไปไม่ได้ฮะเราก็เลือกมองในจุดที่ดีอันไหนที่พวกผมหรือว่า นักแสดงทีมงานอะไรทำผิดพลาดไปก็อยากจะให้แบบ คือคิดว่ามันเป็นความบันเทิงอ่ะก็ปลดปล่อยบ้างแล้วก็เลือกเสพในสิ่งที่มันรู้สึกว่าคุณชอบอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่านะครับผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะ
โง่
ครับ
อืมครับ
หลายคนถามว่าจะมีหักมุมไหมคะ
โอ้โ
โ
ใน
ห
ห
เรื่องเนี่ยไม่รู้จะหักยังไงแล้ว
บอกไม่ได้บอกไม่ได้แล้ว
ใช่คือถ้าเคยดูยิมนาสติกเนี่ยตีลังกาเกลียวอย่างนี้เลยนะฮะ คือบอกเลยแบบ
เป็นแบบเกี้ยวเกี้ยวไปเกี้ยวมา
เกลียวหักหักแล้วหักอีกหักแล้วหักอีก
แต่ก็บอกพูดได้แค่นี้แหละเพราะว่าต้องดูดีกว่าเพราะเดี๋ยวไปพูดเยอะเดี๋ยวมันไม่สนุก
ใช่ ใช่คือห้ามพลาดเพราะ มันจะหักตอนไหนไม่รู้แล้วจะหักอีกตอนไหนก็ไม่รู้เพราะว่าอยากให้ดูดูแล้วมันสนุกเพราะว่าผมอ่านบทเองเนี่ยยังสนุกเลยแบบ
อืม
เดาไม่ถูก
เฮ้ย มันเดาไม่ถูกมันเดาไม่ถูก
จริง
ไม่อยากให้เดาถูกเป็นสไตล์การเขียนบทของพี่บอมอยู่แล้วก็คือเขาจะซ่อนมุมอะไรเพราะอ้าวอ้าวอ้าว
จริงค่ะ
อ้าวอ้าวใช่
อ้าวอ้าว จนแบบโอ้โห
จริงค่ะ
อ่า
ใช่แต่ว่าบทพี่บอมสนุกจริงๆเพราะว่าปกติหนูไม่ชอบอ่านหนังสือ
งงไปหมด
หนูจะบอกว่าหนูไม่ชอบอ่านหนังสือหนูพอว่าอ่านบทอ้าวทำไมหนังสืออันเนี้ยมันสนุก
ใช่ใช่
เพราะเราเคยเพื่อนบอกเอ้ยแกอ่านนิยายนี้สนุกแน่นอนอ๋อกลับ
เออ
<laughs> แต่อันนี้คือสนุกจริงๆพี่บอมเขียนเหมือนแบบตัวหนังสือมันมีความแบบเออเห็นภาพแล้วมันดูเรียวมันไม่ได้เป็น
ใช่ เขียนแล้วเห็นภาพ
ขอบคุณจ้าอย่าอวยกันเยอะ
คำที่ ประดิษฐ์
<laughs> ไม่รู้จริงๆจริงๆจริงๆใช่ครับ
อ้าวจริงๆพี่ จริงๆจริงๆ
พูดถึงอีกสองคนที่ไม่ได้มาเอาตัวหลักที่ไม่ได้มาหน่อยน้องมิง
อ่า
ไนกี้อันนี้คือเขามีบทบาทมีความสำคัญอะไรยังไงกับหน่วยของเราไหมคะ
โอ้โห
หรือว่ามิงเป็นยังไงไนกี้เป็นยังไง
โอ้ อ่า
คือตอนเนี้ยเรื่องเราอะค่ะเหมือนหนูว่าทุกคนมันสำคัญหมดเลย
สำคัญหมด
ใช่
คือเรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้โอ้โหมีพระนางที่แบบเป็นคู่จิ้นอะไรขนาดนั้นมันคือแบบมีความเป็นมนุษย์ที่แท้ทรูว่าคนเราอะเออมันจะต้องมีอาหน้าที่การงานอันนี้อาจจะมีแอบเนี่ยนั่นความรู้สึกมันมีหลายเส้นคือมันหนูว่ามนุษย์คนเราอะมันมีความเป็นสีเทาอยู่แล้วซึ่งเรื่องเนี้ยมันให้ความเรียวเข้าไปมันไม่ได้จะมาแบบโอ๊ยคนนี้ตัวร้ายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ทุกคนมัน ใช่ มันมีหลายเส้นนะอ่า ใช่ครับ ความเทาอ่ะ ใช่
เล่าได้ไหม อย่าเล่าเลยนะ
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวฮะ
ให้คนดูอยากแบบอยาก
เอานิดนึงเหรอนิดนึงเหรอคือไนกี้เนี่ยเขาก็เป็นอรินทราชคนหนึ่ง
ค่ะ
ที่อยู่ในหน่วยเดียวกันเนี่ย
เขาจะกินซีนกันไหมคะสองคนเนี้ยค่ะ
โอ้เขาขับเคี่ยวกันเลยเขาขับเคี่ยวกันเลยเขาขับ
กิน เขาแบบ เขากล้าม
ยิง
เคี่ยวกันเลย
ใหญ่ทั้งคู่ไง
หมดแม็กเลยนะ ยิงหมดแม็ก
เออ
เขากล้ามใหญ่ทั้งคู่ด้วย
ขับเคี่ยวกันเลยขับเคี่ยวกันเลยก็คือว่าเขาเหมือนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่เก่งด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าตัวผมเนี่ยจะเป็นหัวหน้า
ใช่แต่ว่าพายุเนี่ยเขาก็จะเป็นหัวหน้าหน่วย
อ่า
นะครับแต่ภาวินเขา ก็เก่งแล้วเขามั่นใจด้วยว่าเขาเก่งพอกันเขาเก่งกว่า
อืม
แต่ว่าเพราะอะไร พายุถึงเป็นหัวหน้าหน่วยก็ผู้พันเบิร์ดเขาจะเป็นคนบอกในเรื่องนะครับแล้วก็ส่วนน้องมิ้งเนี่ย
น้องมิ้งค่ะ
น้องมิ้งเนี่ยจะเป็นเจ้าของร้านกาแฟ
อ่า
เป็นคนคนหนึ่งที่
ไม่ต้องจับปืนใช่ไหมคะมิ้ง
ไม่ต้องจับปืน
หนูบอกมิงอิจฉามิงมากเลย
เออ
หนูเห็นมิงโดนไต้ฝุ่นเขาปกป้องไงแล้วในขณะเดียวกันหนูต้องปกป้องมิงกับสองคนนี้หนูก็เอ้ยฉันจะไหวหรออะไรเงี้ยก็แต่ว่าไหวก็เลยต้องดู
อืม
เล่าได้ไหมเล่าได้ไหมนิดนึง
เราเรื่องนิดนึงนิดนึง
นี่เนี่ยเรา
นิดนึงนิดนึงนิดนึงก็
มา
อ่ะเรา
อืม
คือระหว่างปฏิบัติหน้าที่ใหญ่เลยระดับประเทศเลยนะครับ คือพายุเขาก็ทำผิดพลาดนิดนึง
อืม
ก็ไปทำให้น้องชายของมิงเนี่ยเสียชีวิต
อ่า
ผิดพลาดนิดเดียว
เออ
นิดเดียวเอง
ตายเลย
นิดเดียวจริง
ไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวไปดูว่าเพราะอะไรไม่ได้ตั้งใจนะครับ
ไม่ตั้งใจ
จริง
ก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องตอบแทนอะไรบางอย่าง
อ่า
เขาก็เลยแอบตามไปเข้าไปวุ่นวายอยู่ในชีวิตของมิงแต่ว่าเป็นไปวุ่นวายดีๆนะ
มิง
วุ่นวายดี
แล้วเรื่องราวมันก็จะเป็นเส้นรักของ
น่ารักน่ารัก
วุ่นวายดีๆ
ทั้งคู่อ่ะ
วุ่นวายดีๆวุ่นวายดี
วุ่นวายไม่ดีเป็นยังไง
ก็คือจะปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
ๆปกป้องพยายาม
เออ
อ๋อ
แก้ไข
เป็นหล่ออ่ะเป็นหล่อ
แล้ววันหนึ่งพอรู้ขึ้นมาว่า
นั่นแหละครับความจริงถูกเปิดเผย
คนนี้เป็นคนที่
อ่า
อ่า
แล้วความรักของเขาทั้งคู่จะเป็นยังไงทางนี้ก็ชอบอะไรกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นเส้นรักแต่ไปติดตามในเรื่องนะบอกแล้วว่าซ่อนไว้มากมายแล้วก็พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาตัวละครเนี่ยมีเส้นเรื่องของแต่ละคนที่เฉียบมาก
อ่า
นะครับ
ไม่ท่านคะจับปืนบูขนาดนี้แล้ว พ่อบ้านว่ายังไงบ้างคะ
โอ้พ่อบ้าน มาแซวในอินสตาแกรมตลอดเลยหวานมาก
แซวตลอดแซวแซวตลอดค่ะแล้วก็คือเขาบอกว่าเนี่ยพี่รอดูเลยนะเนี่ยหนูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะนัดดูเลย MONO29 อาทิตย์นี้น่าจะเปิดหนังกลางแปลงที่บ้านเลย
พี่โดมเขามีส่วนช่วยในการแบบเอ้ย แนะนำเรื่องของเทคนิคนู่นนี่นั่นบ้างหรือเปล่าเอ่ย
คือเรื่องงานนะคะคือหนูจะเป็นคนมีความรับผิดชอบของตัวเองอยู่แล้วคือเป็นพวกเป็นคู่ที่เราต่างคนต่างทำอะไรของตัวเองอยู่แล้วแต่ในเรื่องของการที่เราดูแลกันนะคะมันคือเรื่องของร่างกายจริงๆต้องบอกว่าเมทัลเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนแอเป็นภูมิแพ้นอนน้อยก็ภูมิตกก็คือฟึดฟัดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โดมเขาจะเป็นห่วงเรื่องนี้แล้วหนูจริงๆแล้วเป็นลมง่ายเลยนะพี่นี่เพิ่งมาบอกวันนี้เลย
อ่า
มาบอกวันนี้เลย
ใช่ใช่เคยคุยกับแม่ไหมท่าน
ไม่บอกเลย
เคยคุยกับแม่
แม่ แม่ท่านอาจจะใช่ไหมแม่มาแอบเมาส์กับไต้ฝุ่นใช่ไหมว่าเป็นห่วงคงแบบว่าฝากด้วยถ้าน้องเป็นลมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรา เออ ใช่แม่บอกอยู่ครับ
ใช่เพราะว่า
บอกตอนนี้เลย
เพิ่งมาบอกตอนนี้
อัดหนักใช้งานนั้นหนักเลย
บอกตอนนี้ ถ่ายจบแล้ว
ใช่เราก็จริงๆใจเราอ่ะแบบค่อนข้างจะใจเราอ่ะสู้แต่ร่างกายเราอะค่ะไม่ได้แบบแข็งแรงขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็พี่โดมเขาจะคอยแบบเอ้ยน้องต้องนะบีล็อกก้าอะไรเงี้ยต้องมีแบบวิตามิน B2 นะเอ้ยน้องนอนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเป็นห่วงเรื่องความอันตรายมากกว่าแล้วเขาก็จะถามว่าเอ้ยเอฟเฟกต์แล้วเราไปเล่าให้ฟังว่าเอฟเฟกต์แบบยิ่งใหญ่มากบอกแล้วน้องแล้วมันไม่อันตรายหรออะไรเงี้ยเราบอกว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้
บำรุงบำรุง
ใช้ได้อยู่
อยู่ <laughs> แต่มันสมจริงมากอะค่ะใช่
มันได้ feel มันได้ feel ครับ
อืม
ไต้ฝุ่นเหรอคะติดใจ
ครับ
เอฟ ชั่น
เอาจริงๆชอบนะแต่มันเหนื่อยนะแต่
ไปแล้ว
ชอบ
ว่าชอบคือผมเป็นคน
ต้องนานๆทีอะ
ใช้ตอนนั้นที่มา
ถ้าถ่ายบ่อยๆสงสัยจะฟิตหนักเลยอะ
เออ ใช่ คือผมเป็นคนอินเรื่องปืนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมชอบมากแล้วก็คือ
ผู้ชายอะเนาะ
ใช่ใช่คือ
ผู้ชายก็จะแบบ
แล้วมันน้อยมากเลยนะในการที่เราจะได้จับอาวุธสงครามที่เป็นปืนยาว แล้วก็เป็นไรเฟิลเป็น sniper ซึ่งผมมาชอบมากเลยผมอินแบบหนังสงครามโลกหรืออะไรเงี้ยผมชอบบทบาท sniper มากเพราะมันแบบคือ หนึ่งนัดเพื่อปิดชีพกับหนึ่งนัดเพื่อเผยว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องแม่นยำมันต้องตัดสินใจหลายๆอย่างเนี่ยผมชอบมากเลย แล้วก็พอมาเรื่องเนี้ย ผมไม่รู้ทำให้พี่ๆหนักใจไหมผมยิงกันมันมาก <laughs> ยิงกันแบบจะหมดแม็กเลย
หมดแม็กหมดแม็ก
อันนี้เขาปานเพราะว่ากระสุนเยอะ
ก็รู้
ไนกี้เลยไนกี้เลย
มีไนกี้เลยยิงหมดแม็กเลย
มัน
แต่ก็
ไนกี้
มือมันมือ
สนุกสนุกครับอินมากเลยเพราะมันได้ต่อสู้แบบได้ใช้ปืนได้ใช้อาวุธ
แบบค่อนข้างสมจริงมาก
ใช่แล้วก็ แอคชั่นคิวบูอะไรเงี้ยมันค่อนข้างสมจริงมันเหมือนแบบ ผมดูว่าเออผมเล่นเองผมยังชอบเลยอะไรเงี้ยครับผมก็
จริงค่ะ
รู้สึกอินฮะ
อ่าพี่บอมพี่หนุ่มค่ะมันจบในตัวเลยป่ะคะเราจะมีแบบมีเปอร์เซ็นต์ที่
เอ้ย
เอ้
เอ้
จะมี
ยเอ้ย
อันนี้บอกไม่ได้
ย ปลายเปิดไหมครับปลายเปิด
<laughs> อันนี้บอกไม่ได้ต้องติดตามชมดีกว่า
ใช่ครับผม
ว่าจะมีภาคต่อไหมหรืออะไรยังไง
ครับ
โอเคงั้นฝาก หนักๆเลยค่ะ
ฝากหน่อย
ฝากหนักๆเลยค่ะ
สุดท้าย
อ่ะ
อาทิตย์นี้
เออเอาจะฝากไหม
อ่ะเดี๋ยวให้ไต้ฝุ่น
อ่ะ
wrap up อีกทีนึงโอเค
อ่ะ wrap up คืออะไร
ก็ wrap up คือเหมือนสรุปให้ทันอีกที
<laughs>
เป็นมุกใช่ไหม ค่ะก็จริงๆเมทันอยากจะฝากทุกคนเลยค่ะจริงๆแบบเขาเรียกว่าอ้อนเลยละกันเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนเหนื่อยมากจริงๆทั้งผู้กำกับทีมงานแล้วก็ทีม
ครับ
stunt ที่สอนพวกเราและโดยเฉพาะนักแสดงนะคะอย่างเมทันเองก็ถือว่าใหม่มากแล้วเราก็พยายามเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยแล้วเรางานชิ้นนี้เราค่อนข้างภูมิใจแล้วเราอยากให้แบบคนไทยได้ภูมิใจไปกับเราด้วยแล้วก็ได้มาเสพความสนุกจากหนังเรื่องนี้ด้วยนะคะก็ยังไงอย่าลืมติดตามวันอาทิตย์นี้ที่ช่อง
อืม
MONO29 เลยนะ
ใช่ครับ ก็ย้ำอีกรอบนะครับ 3 แพลตฟอร์มนะครับ ทางช่อง MONO29 นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชัน MONO29 ครับ หรือว่าทางออนไลน์ก็คือ MONOMAX นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ Invisible Cop นะครับ นักฆ่าไร้เงาครับ
โอเคค่ะ